สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจแว่นกันแดดคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมนะครับวันนี้ในส่วนของ มิตซูบิชิ ซีเดีย นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสาม เครื่อง หนึ่งจุดแปด auto นะครับ ใครสนใจลองชมดูนะครับ คันนี้จัดทรงไว้ให้หล่อๆเลยครับผม รถอยู่ที่พิจิตรนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ โทรเจรจาไปทดลองขับได้เลยนะครับ ใครอยู่ใกล้ จัดทรงมาให้แล้วนะครับ หล่อเลย ใครชอบแบบนี้แนวนี้นะครับ ก็ไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ แล้วจึงตัดสินใจ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ จัดทรงไว้ให้หล่อๆ สีก็มีริ้วรอยครับ ตามกาลเวลายังไม่ได้เก็บทำนะครับ ถ้าใครสนใจก็ต้องเอาไปเก็บทำหรือไม่ทำก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับเรื่องสีไม่ได้มีปัญหาอะไร ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเก็บหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ ในส่วนของซีเดียเป็นรถที่ใช้งานง่ายครับ ไม่จุกจิก แล้วก็อะไหล่มีค่อนข้างเยอะดูแลง่ายครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ใครสนใจก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ในส่วนของ ซีเดียขับหรือ Lancer ขับนะครับ ภายในเบาะก็มีริ้วรอยแตกนะครับ ก็พิจารณาได้เลย ขายตามสภาพครับ ราคานี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยังเจรจาต่อรองดูนะครับ รับรองท่านจะได้รถที่ดีไว้ใช้แน่นอนนะครับ รถอยู่พิจิตรครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ